สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนี้นะครับ เป็นของเจ้า SUOER Hybrid นะครับ 24 โวลต์ 2004 นะครับ น่าจะใช่ 2004 3,000 นะครับ 24 โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับ เริ่มสับสนละ บางเครื่องก็ 2,400 บางเครื่อง 3,000 นะครับ แต่คนละสีนะครับ 2,400 เป็นอีกรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เป็น 3,000 อาการของเครื่องนี้ก็คือว่าลูกค้าแจ้งมาบอกว่า น่าจะขึ้นโค้ด 09 นะครับ ขึ้นโค้ด 09 ก็คือช็อต output นะครับ มันเป็น soft start boost ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า output ช็อต แต่ ปรากฏว่าผมเอาเครื่องมาวางไว้ที่ชั้น วางได้แป๊บเดียวนะครับ มดนะครับไต่เข้าเป็นฝูงเลย เพราะฉะนั้นแล้วสันนิษฐานได้ว่าข้างในน่าจะมีจิ้งจกเข้าไป ก่อการร้ายอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะไม่เปิดเครื่องลองนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ทำให้มันเสียหายมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าดูถ้ามีรอยมดเดินเข้านี่ก็แสดงว่า อาจจะมีจิ้งจกเข้าไปอยู่ใต้บอร์ดนะครับ มันอาจจะเสียหายมากกว่าเดิม ถ้าเราป้อนไฟแล้วเปิดเครื่องลองนะครับ อาการประมาณนี้ อาการประมาณนี้ถ้าจะเสียก็จะเป็นชุด output นะครับ ถ้ามีเบรกเกอร์แบตหรือว่า วงจรตัดทัน ฝั่งนี้ที่เป็น DC to DC มันก็อาจจะไม่เสียนะครับ ถ้าไม่มีเบรกเกอร์ DC หรือว่าเครื่องตัดการทำงานไม่ทัน อาจจะเสียทั้งแถบทั้งฝั่ง AC และฝั่ง DC นะครับ trick นิดนึงนะครับสำหรับใช้งาน Inverter ไม่ว่ารุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ ให้ต่อเบรกเกอร์ DC ด้วยเบรกเกอร์ฝั่งแบตนะครับ เนาะเบรกเกอร์ฝั่งจากแบตเข้าเอาเครื่อง Inverter นะครับ อาจจะหายากนิดนึงนะครับสำหรับเบรกเกอร์ DC ที่ว่าแอมป์เยอะ เพราะว่าถ้ายิ่งระบบที่เป็น 24 โวลต์นะครับ มันจะใช้กระแสเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเบรกเกอร์นี่ค่อนข้างหายาก แต่ถ้าเป็นรุ่น 48 หรือว่าสูงกว่านั้นจะหาง่ายหน่อย 48 โวลต์ใช้เบรกเกอร์ DC 63 แอมป์ ก็พอแล้วนะครับ ที่จริงก็พอแล้วแหละ 63 แอมป์63 แอมป์ใช้ขนาน 2 ตัวนะครับ พอแล้ว ถ้าใครหา 63 แอมป์ที่เป็น three phase ได้ยิ่งดีเลย ก็คือว่าเราเอาทั้ง3สล็อตนะครับมาขนานกันได้เลยนะครับ ส่วนระบบ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ 3,000 วัตต์ตัวนี้ใช้เหมือนกันนะครับ 63 แอมป์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเครื่องมันคงจะไม่ดึงโหลดเต็มที่ตลอดเวลานะครับ ดีกว่าไม่ใส่นะครับเบรกเกอร์ DC ถ้าหาตระกูล 150 แอมป์หรือ 100 แอมป์ได้ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ถ้า 150 นี่มันก็กว่ามันเบรกเกอร์จะตัด ก็เอาเรื่องเหมือนเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็คงจะ ช็อตเยอะแล้วกว่าเบรกเกอร์จะตัดนะครับ ที่เคยใช้มาก็เห็นเครื่อง 3,000 หรือว่า 1,000 กว่าวัตต์นี่ใช้ 63 แอมป์ก็พอนะครับ ทีนี้อาการประมาณนี้ก็อย่างที่บอกครับ output น่าจะช็อตเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องตรวจเช็คก็คือว่าอาการประมาณนี้ MOSFET output ตรวจเช็คอันดับแรกเลย แล้วก็มาเช็ค MOSFET ฝั่ง DC to DC นะครับ เช็คเหมือนที่เคยเช็คเหมือนเครื่องใหญ่ที่เป็นรุ่น 5K นะครับ เครื่องนี่ครับภายในของเครื่อง 3,000 วัตต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ของ SUOER จะมีชุด ไอกรองความถี่นะครับ ชุด ป้องกันสัญญาณรบกวนฝั่ง Input นะครับ ตัวนี้เนาะ กันได้ ตัวนี้จะเป็นการฝั่งเอาฝั่งสัญญาณรบกวนข้างนอกเข้ามาด้านใน แล้วก็กันจากข้างในออกไปข้างนอกได้ด้วยตัวนี้นะครับ เป็น High Pass นะครับ น่าจะเป็นเขาน่าจะเรียก Low Pass เพราะว่าความถี่ต่ำผ่านได้ความถี่สูง ผ่านไม่ได้ น่าจะเรียก Low Pass มากกว่าเนาะไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าวงจร กรองความถี่นั่นเองกรองสัญญาณรบกวนนะครับ ก่อนเข้าเครื่องและก่อนจากเครื่องย้อนออกไปข้างนอกได้ตัวนี้นะครับ รุ่นอื่นไม่มีนะครับ จะมีSUOER นะครับ เครื่องบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ นี่เอาละก็เดี๋ยวทำการรื้อบอร์ดออกมาซ่อมเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อมีอาการอัปเดตอะไร โอเค